สวัสดีครับ จะพาเพื่อนๆ ไปสักการะ และชมบรรยากาศศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับ ที่ เมืองตาก จังหวัดตาก ซึ่งมีคำขวัญประจำจังหวัดของ ว่า ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม อันนี้คือคำขวัญประจำจังหวัดตากนะครับ โดยเฉพาะ ศาลคู่เมื่อคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดตาก ที่ผู้คนให้ความเคารพ มาสักการะ เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้ง ในตัวจังหวัด แล้วก็ จากต่างจังหวัดนะครับ คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่ง ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่จังหวัดตากนี้สร้างมา คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดตากมาเกือบ มากกว่า 70 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเดิมศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี้ตั้งอยู่ที่ ดอยเขาแก้ว ก่อนที่ชาวตาก เห็นพ้องกันว่าสมควร จะย้ายและสร้างขึ้นใหม่ให้สมพระเกียรติ โดยได้มอบหมายให้กรมศิลปากรหล่อพระบรมรูป สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในพระอิริยาบถที่กำลังประทับอยู่บน ราชอาสน์อย่างสง่างาม มีพระแสงดาบพาดบนพระเพลา ภายในยังมีจิตรกรรมฝาผนังสวยงามเล่าเรื่องราววีรกรรมกู้ชาติของพระองค์ด้วยนะครับ พอดีผมมา สักการะ และมาชมบรรยากาศนี้ในตอน เย็นๆ ซึ่งอาคาร ที่แสดง ปิดก็เลย ไม่ได้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็คือเจ้าเมืองตากนะครับ ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา ในฐานะ จอมทัพที่รวบรวมกองทัพตีฝ่าวงล้อมของ ข้าศึกพม่าในเหตุการณ์เสียกรุงอยุธยาครั้งที่สอง แล้วก็สามารถกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมา ก่อนย้ายเมืองหลวงไปที่ธนบุรี แล้วก็สถาปนาตนเองเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์แรกแล้วก็เป็นพระองค์เดียว ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งวีรกรรม อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่านนั้น ทำให้ผู้คนนับถือพระองค์เป็นจำนวนมาก และยังมีผู้ศรัทธาขอพรแล้วก็สัมฤทธิ์ผลเป็นจำนวนมาก ทำให้บริเวณของศาลค่ำคาไปด้วยผู้คนตลอดวันนะเช่นเดียวกับ ที่เพื่อนๆได้เห็นรูป ปั้นม้าศึกช้างศึก เพื่อเพิ่มบารมีให้กับกองทัพของพระองค์ แล้วก็ไก่ชนด้วยนะครับ กีฬาที่พระองค์ทรงโปรดและก็ยังเป็นผู้บัญญัติการชนไก่ ที่ใช้มาจนถึง ปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อดูโดยรอบ จะเห็นว่ามี ผู้ปั้นรูปต่างๆมาถวาย พระองค์จำนวนมหาศาลนะครับแสดงให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของการขอพรได้ผลนะครับ และทุกช่วงรอยต่อของสิ้นปี โดยเฉพาะขึ้นปีใหม่นะครับจะมีงานเฉลิมฉลองจัดขึ้นที่ ศาล เจ้าแห่งนี้เป็นประจำทุกปีซึ่งก็มีผู้คนจาก ทั่วประเทศเดินทางมาร่วมงานนะครับมีที่จอดรถรองรับสะดวกสบายและดอกไม้ธูปเทียนก็ให้บริการภายในพื้นที่ นะ แล้วช่วงเย็นก็จะมีร้านค้าร้านอาหารมาตั้งหน้าศาลนะครับซึ่งวันนี้ผม มาเห็นร้านของฝากก็ได้ซื้อของฝากนะครับ แล้วก็ยังเห็นแสงสีของสะพานตากสิน มหาราชานุสรณ์จากฝั่งตรงข้ามนะครับที่มีฉากหลังเป็นภูเขาที่สวยงาม นะครับ เพื่อนๆก็ได้ ชมบรรยากาศ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับแล้วก็ เรื่องเล่าที่ผมได้เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังพอเป็นสังเขปนะครับ ถ้ามีโอกาสเพื่อนๆอย่าลืม มาสักการะขอพรที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในตัวเมือง ตากให้ได้นะครับ เป็นเมืองที่สงบ ทิวทัศน์สวยงามตั้งอยู่กลางแม่น้ำปิง มีสะพานข้ามแม่น้ำปิงใน ตัวเมือง3สะพานนะครับสะพานแรกก็คือ สะพาน ตากสินมหาราชานุสรณ์แล้วสะพานที่อยู่ตรงกลางเมืองก็คือสะพานแขวนนะครับสะพานแขวนเฉลิมพระเกียรติ สำหรับนักท่องเที่ยวได้ชมบรรยากาศโดยเฉพาะตอนเย็นๆแล้วก็ สะพาน แห่งที่3ก็ เป็นอีกหนึ่งสะพานอยู่ถัดไปนะครับโดยมีสะพานแขวนตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ ในบริเวณนี้ก็ยังมีมูลนิธิการกุศลนะครับ ตั้งอยู่ ให้ทุกท่านได้ บริจาค จิตศรัทธาตามจิตศรัทธานะครับ บริจาคแล้วก็ยังมีร้าน ค้าขายของฝากของ ที่ระลึก มากมายล้อมรอบ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างร้านของฝากแคบหมูไส้มะพร้าว เมี่ยง นะครับ ของฝากจากเมืองตากนะครับ เมี่ยงไส้มะพร้าว ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ